สวัสดีครับ สวัสดีคลิปครับ วันนี้ก็ ช่างมาเปลี่ยนซีลกระบอกให้นะครับ
มันไป3 ปีมันอยากกินมือนึงกินเดียวเลย
เอาไปใส่
เนี่ยได้กันบ้าง ต้องขุดเข้าไป
เป็นหัวสอน
เอาใส่กระบอกดำเนาะโอ้
ฮะ เอาเขาไปอีกแล้ว
บ่ข้างยาง10 ล้อ
เอายางรถมาไว้บ่เอาไปเป็นยางรถถอดตั้งแต่นี่บ่
เป็นน็อตที่บ่
ฮะ น็อตใหญ่เลยตัวนี้เนาะมันแค่นั้นคือจะเอาลูกปืนไปแล้วก็คัดเหมือนนั้น
อืม มันเป็นคือพวกของกูมันทั่ว
จะออกได้ กลึง
อู้เท่าแล้ว
เราไม่แรงกดหัวไปแม่นบ่
แม่น
ไม่แรงกดหัวไป
คือว่า สอดใส่สลักขึ้น
ว่ากันมันรถบ้านเนาะมันสิเป็นตัวล็อกจริงๆนะ
เข้าใจอยู่ครับมันปินล็อก
เลยเป็นล็อกครอบไว้ครอบไว้นะ
ผมก็บ่เคยเห็นเหมือนกันเนาะผมก็บ่ฮู้แล้ว ว่ามันเป็นจังซี่
ผิดเห็นบ่
มักซิกจะบ่เคยเห็นรถไทยบ่แม่นจังซี่บ่
บ่มันเป็น น็อตมันสิหมุนมาพร้อมนี่เลย มันเป็นไอ้ปินล็อก
เป็นน็อตใหญ่คัน
บักเบียร์
คันหกไอ้หก
บักเบียร์มีอยู่แม่นบ่
ฮะกุญแจใหญ่นี่บ่มี
มีของบักเบียร์
กุญแจนะ
มันเป็นมันผ่านไว้เด้อล่ะของบักเบียร์
เออมัน ประแจตัดอ่ะ
เขามันเห็นเป็นแบบ
มันออกได้บ่นี่
มัน
ได้อยู่
จะถามมัน
แป๊บหมุนเลย
เขาก็ต้องเอาขึ้นห้อยสลักขึ้นบ่ล่ะ
ฮะ
หมุนบ่
หัวกับเนี้ยใจร้อน แป๊บยังไงนะนะเสีย
เข้ามาบ่ได้
ว่ามันของบักเบียร์มีเลย
เข้ามา
ก็มาแตกเลย บ่ได้หรอกพี่ก็มาบ่ได้เลย
ก็ใส่น้ำยากันไข้
ยังลงบ่เคยถอดง่ายๆเลย
เกี่ยวดิ
เขาเคยถอดอยู่หลังกัน
เกี่ยวได้ซะ
หลายรุ่นอยู่
เกี่ยวอันนี้บ่เกี่ยวซ้ายธรรมดานี่บ่
ใช่แค่ธรรมดา
มีเดี๋ยวว่ามันถิ่มอยู่อู่ว่ามันเคยเห็นอยู่เห็นเบียร์มันสั่ง
เอาหกเหลี่ยมนี่ออกก่อนแล้วก็
แม่น
เอาลูกปืนออกเลยครับ
มันต้องเกณฑ์
เอาแผ่นเล็กมาแผ่นเล็กมา
เป็นเล็กตัดเนาะ
แม่น
วัดตัด
แม่น ออกเลย
เก็บมาครับ
อ๋อยังไงก็เป็นเล็กตัดออก พออยู่อู่กับใจประแจ
ดอกเบี้ยมีอยู่ ก็สิบ่ซ้ำกันบ่200คือกัน ของมันกับรถนอกกันเนาะ
ตอนนั้นเขาอย่างน็อตนี่เราขาย
เออน็อตนี่หลุด
หลุดออกเลยไหม
บ่
หลุดออกไปทางอยู่มันพักกันกอกออก
น็อตนี่หลุด
อ๋อพี่ฟ้าออกเลย
บ่ได้นะ
ออกเลย
ไว้เป็นกระแทกหลายเทื่อเลยมุดพงง
โอ้ยหมูผมเห็นทุกวีทาง
ไปจับสองคนเราโยกสูงแทกลงตบ
จนพากันว่าสิพาดาบกันเลยเนาะ
ยากกึ่งยากกันนี้เลย
เอาอันเล็กแง่กันแล้ว
ไปขอเลี้ยงแงนมาขึ้น
ดึง
ก็เลยจับ
ดึงออกมาเฮ้ยมันเคยมีน็อต มันจังซี่มันบ่เคย
ต้องเอาไปยังน็อตอยู่ข้างใน
ครับ
ว่ากูมีมองแถวได้ป่ะทั้งหมดไม่มีเนี่ยว่ะ แม่นเหรอ
เบี้ยงกินซ่าหน่อยบ่
มีแต่น้อยของเรายี่ เออ สร้างหน่อยมีบ่วะ แม่นเหรอ
อันนี้ไม่มีกุญแจถอด มันของเบียร์มันหน่อยบ่
น้อยมีแต่ของมักไฟนั่นมักไฟตัวเก่า
ตัวของมันถอดจังไหน
ฮะของมันถ้าเปลี่ยนคันใหม่มานี่
แม่นบ่
มันบ่ทันเห็ดมันว่ะบ่ทันเห็ดไปเลยนะ มีของสร้างหน่อยหน่อย
ต้องน้ำสั่งหน่อยปะ
อยู่บ่ล่ะ
ไปหาเลย
อยู่บ้านเนี่ยนะ
หูแล้วถามมาก่อนเลย
หยุดมื้อนี้วันหยุด
แกไปตีไก่มื้อนี้ ไปหาแกอยู่บ้านเลย
เอายังมากไป
ให้แกจักสามขวดก็ได้ตัว ถ้าก็บอกว่าข่อยเปลี่ยนเองว่าซั่น
มันสิคือกันบ่บ่ท่านี่
ใช่
ตัวนั้นมันก็สิน็อตซ้ำนี่คือกัน
พูดเขาอยากมาซ้ำกันเลย
เป็นหยัง
สามกระบอกนี่น็อตมันสิคือกันบ่น็อตอ่ะ สี่กระบอก แต่ตัวนี้คือกันเท่มันมีสองอัน
คู่กัน
เอาตัวนั้นเนี่ยมันใหญ่เลยล่ะ
เอาจัง
ตัวกลางนะ
มันใหญ่ขึ้น
ตัวกลางไงนะ
แก่ตัวละ
สกัดตอกต้นนี่ซ้ำนิดนึง
จะกัดตัว กัดตัวเลยโอ้ย
เรื่องนี้หน่อยหนึง
บ่แม่นใส่น้ำยากันไข้คือเฮาได้ซื้อน้ำยากันไข้มาบ่ได้อันนั้นก้าวทาปะกิน
ลวงอีก
ทางไง เฮ็ดรถมาจะ
โอ้ยก็เขาตัวขาย400 400 300ว่ะ
เอารถใหญ่แล้ว
โอ้ยเป็นกระปุกไง
บ่เป็นหลอดแดง
คือกันเลย
แล้วมันเป็นกาวแดงนี่แหละ
แก้วมา คนใส่
อันนี้ก็ไม่ได้ครับต้องรอ สร้างเอากุญแจมาบ่ถือ เดี๋ยวต้องรอกุญแจมาว่าจะคันออกครับ ก็หมดราวๆ ประมาณรวมค่าช่างก็ราวๆ20,000กว่านะครับเฉพาะซีลกระบอกนะครับ อันนี้เหลือสลักบุ้งกีครับ สลักก็หลวมบ้าง ของแรงของแรง
แดงๆแบบนี้เลยนี่ หยิบมาเลย ใส่น้ำเขา
เดี๋ยวใส่เลยเนาะ
แต่ก็ดีก็คันนี้ครับไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิกใส อันนี้อะไรไม่เข้าใจเราก็ถาม FC ครับ เราไม่ได้รู้ทุกเรื่องครับ แล้วเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปติอะไรอะไรนะครับ คำติก็คือว่าเราคอมเมนต์แผลหรือว่าจุดที่เราต้องแก้ไข จุดที่เราต้องสังเกตครับ ถ้าฟังให้ดีมันก็จะมีประโยชน์ครับ ถ้าฟังแบบอคติก็คือคำว่าติดีๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าผุๆเน่าๆผมพูดว่าสวยนี่ อ่ะอันนี้ครับฝาครอบสวยมากครับนี่ สวยมากเลยครับ คนฟังคุณจะรู้สึกไงครับ ถ้าผมชมอย่างนี้ว่าสวยครับนี่ เห็นไหมครับ ทั้งปะทั้งผุนี่ เหตุผลที่ได้เปิดฝาทำงานจนฝามันหลุดครับ ฝามันไปแทงหม้อน้ำมา เขาบอกว่าเขาเปลี่ยน ไอ้ขาค้ำครับมันหลุด มันมาแทงหม้อน้ำทะลุ เขาก็ได้เปลี่ยนใหม่ เพราะอะไรครับ อันนี้ก็น่าจะมีส่วนครับ เขาไม่รู้ว่าฟองน้ำมันจะช่วยเรื่องความร้อนครับ มันจะดูดความร้อนผ่าน หนึ่งนะครับ นี่ความร้อน เขาก็เลยต้องเปิดฝา เพราะว่าดูหม้อน้ำข้างบนก็ไม่มีฟองน้ำอุดเลยครับ เป็นเปิดเพียวๆ ความร้อนก็มันดูดด้านเดียวไม่ได้ครับ มันต้องดูดไปหาแล้วก็เป่าเครื่อง ผมก็เคยเป็นครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอุดแล้วมันจะป้องกันความร้อนได้ครับ เพราะว่าพัดลมมันจะดูดได้ทางเดียวครับ ผมก็เลยได้เอาผ้ายีนเปียกๆครับไปอุดความร้อนไม่ขึ้นเลยครับทำงานได้ทั้งวัน เนี่ยครับ มันที่คำติคำอะไรมันก็น่าจะต่อยอดเรื่องความรู้เรื่องอะไรได้ครับ มันไม่ใช่ว่า เราจะติให้เขาเสียหาย บางคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงนะครับ ยิ่ง รถทำสีขายนี่ เอาตรงๆครับ มันไม่ได้อยู่ในสายตานะครับ ผมไปกับเสี่ยเบียร์บ่อย ไปกับป้าเหลาไปกับเสี่ยเต้ยอย่างเงี้ย เขาก็สอนวิธีเลือกรถดูรถ ดูแผล อย่างเราไม่รู้ครับว่าอย่างบูมามันปะผุมันแตกมานี่ เราเห็นอู้สีสวยน่าเลือกน่าใช้ครับ จบกันครับ เอามาแมคโครเจอความร้อนทำงานไม่ได้ ตักดินไม่ได้โหลด จนปัญญาเลยนะครับ เงินที่ติดหนี้มานะ เดี๋ยวรอดูครับเปลี่ยนว่าเราจะทดลองทำงานได้ไหม ก็เหลือแค่ แผลที่เราจะต้องเก็บก็แค่เปลี่ยนซีลกระบอกครับที่เหลือก็ อาจารย์เต้ยให้ล้างโซลินอยด์ ล้างชุดกรอง เสร็จแล้วครับ เหลือซีลกระบอกอย่างเดียว ก็จะทดสอบการทำงานครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ